10ถูกไหมขอทวนนิดนึงนะ หนึ่งต้นผลไม้ทุกต้นก็จะมี6หวีถูกไหม1 2 3 4 5 6หวีอย่างเงี้ย เมื่อครบ1ต้นนะคะ4หวีแรกก็จะเข้ากระเป๋า voucher ไป600 voucher ถูกไหมถ้าเป็นพี่กล้วย ถูกไหมขอย้อนให้กับคนใหม่นะ ส่วนหวีที่5ที่6เนี่ยที่เหลือเนี่ยก็จะถูกนะคะจัดระเบียบจัดระบบจัดการไปงอกต้นใหม่ให้คุณอัตโนมัติแบบนี้ค่ะเวอร์วังมาก ระบบ AI จัดการให้แบบนี้ค่ะ แน่นอนผลไม้ต้นอื่นก็เช่นเดียวกันใช้หลักการเดียวกันค่ะ ทุกต้นใช้หลักการเดียวกันค่ะ งอกต้นใหม่ทันทีอัตโนมัติเมื่อขายหมดต้นกติกาก็หลักการเดียวกันนะคะของผลไม้ทุกต้นต้องแนะนำ2คนขึ้นไปนะคะแนะนำ2คนขึ้นไป ถ้าไม่ทำตามกติกาไม่มีสิทธิ์ได้นะคะไม่ทำตามกติกาก็เท่ากับไม่ได้โอเคไหม บางคนซื้อจ่อมไว้แล้วไม่ทำตามกติกาก็ไปตามนั้นก็คือไม่ได้นะคะตรงไปตรงมาโอเคไหม ไม่มีอะไร ซ่อนเงื่อนซ่อนงำเลยจริงไหมถูกต้องโปร่งใสทุกอย่าง อ่ะทีนี้แล้วผลไม้อย่างอื่นเป็นยังไงเหมือนกันหมดนะคะถ้าเป็นส้ม มันมี4ชนิดเนาะถ้าเป็นส้ม 1,000 เนี่ย แน่นอนนะคะกำไรเรารับ500ต่อ1ผลต้นหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่6ผลถูกไหมอันนี้ต่อผลนะคะแล้ว1ต้นเนี่ยเขาจะมีอยู่6ผล แน่นอนค่ะเมื่อขายหมดต้นนะคะท่านจะรับรวมอยู่ที่9ตรงนี้เป็นส้มนะส้มจะอยู่ที่ 3,000 นะคะหมดต้น 3,000 ถูกไหมและระบบเนี่ยขึ้นต้นใหม่ค่ะ ระบบจะขึ้นต้นใหม่ค่ะ เหมือนกันหมดหลักการเดียวกันนะและจะเหลือกำไรเข้า voucher ตรงนี้ อัตโนมัติหลักการเดียวกัน ส้มกำไรผลละ500 6ผล6 5 30ก็คือ 3,000 และเขาจะจัดการไปงอกต้นใหม่ให้อัตโนมัติก็คือต้นละ 1,000 ถูกไหมสำหรับต้นส้มเพราะฉะนั้นเราจะมีกำไรเหลือเน็ตๆอยู่ที่ 2,000 แบบนี้สำหรับต้นส้ม ขายหมดต้นรับ net net 2,000 ถ้าเป็นกล้วยรับ net net 600จริงไหมถ้าเป็นส้ม net net 2,000 แบบนี้แล้วถ้าเป็นแอปเปิลนะคะแอปเปิลในลิขสิทธิ์ 3,000 3,000 รับกำไร 50% ต่อผลก็คือ 1,500 หมดต้น 6 ผลแน่นอนนะคะรับอยู่ที่ 9,000 ถูกไหม6คูณ 1,500 และระบบอัจฉริยะ AI ของเราก็จะไปงอกต้นใหม่นะคะเอาแอปเปิลต้นใหม่ให้เลยงอกออกมา 6 ผลเหมือนกันเช่นเดิมนะคะทำให้เราเหลือกำไร net net อยู่ที่ 6,000 ถูกต้องไหมเข้ากระเป๋า voucher ไป เข้า voucher ไปจะไปช้อปปิ้งจะไปทำอะไรต่ออะไรก็เรื่องของคุณนะคะจะแปลงเงินเข้า pocket ถอนเข้าธนาคารเหมือนครูเจี๊ยบก็เรื่องของคุณ เคลียร์ไหมคะที่แน่ๆถ้าคุณเอาไว้ช็อปก็ช้อปปิ้งได้เลยหนำใจได้เลยช็อปฟรีค่ะฉันเอากำไรจากเครื่องมือผลิตเงินตรงนี้ช็อปฟรีนะอ่ะทีนี้ทุเรียนล่ะครูเจี๊ยบทุเรียนก็ 6,000 ค่าลิขสิทธิ์ค่ะ 1ผลรับ 50% มันก็คือ 3,000 สำหรับทุเรียนค่ะ ขายไปหมดต้นรับ 18,000 แบบนี้ และระบบหักอัตโนมัติไปงอกต้นใหม่ 6,000 ทันทีนะคะทำให้เรามีเน็ตๆเหลือ 12,000 ค่ะทุกคน แบบนี้ค่ะสำหรับส้มแอปเปิลทุเรียน ว้าวไหมคะวันนี้ใครที่ครอบครองยังมีแค่ต้นกล้วยต้นเดียวหมดต้นคุณรับแค่600อยู่งี้นะคะ วันนี้ถ้าคุณนะคะเห็นโอกาสตรงนี้แล้วรีบจับจองนะคะรีบใช้สิทธิ์เนาะอย่านอนหลับทับสิทธิ์คุณได้สิทธิ์นะคะซื้อลิขสิทธิ์ผลไม้เหล่านี้ได้คนละอย่างละ1ลิขสิทธิ์อย่างละ1ต้นเท่านั้นรีบใช้ลิขสิทธิ์เพราะวันเวลามันผ่านไปเท่ากันคุณนะคะสังเกตว่าถ้าคุณขายกล้วยหมดต้นคุณนั่งรับ600แล้วก็งอกต้นใหม่ขายรับ600 600แต่คุณดูส้มแอปเปิลทุเรียนขายหมดต้นเมื่อไหร่นะคะดูแค่จำนวนกำไรต่อผลก่อนก็แล้วกัน มาดูกำไรต่อผลเนี่ย แต่ละผลถ้าเราขายอย่างละผลได้ในแต่ละวันท่านดูกำไรนะคะที่ท่านควรจะได้แต่ท่านมีแค่ต้นกล้วยนี่คือสิ่งที่ท่านพลาดนะคะ 3,000 เท่าไหร่เพื่อนๆตรงนี้ช่วยครูเจี๊ยบคิดหน่อยเร็วใครอยู่ตรงนี้กราบพี่ AI ในท่านดร.ยศวัฒน์นะคะผู้คิดค้น AI ระบบหลังบ้านเนาะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ออกแบบมาให้เป็นระบบแบบนี้นะคะอัตโนมัติแบบนี้เนาะ 3,000 4,000 5,000 ถูกต้องไหมนี่คือนะคะเม็ดเงินกำไรที่เราพลาดไปถ้าเราครอบครองแค่กล้วย เราจะพลาดเงินกำไรก้อนนี้ไปค่ะ แล้วถ้าหมดต้นล่ะเราพลาดเท่าไหร่ครูเจี๊ยบอ่ะเรามาดูกันถ้าคิดเป็นต้นนะอย่างละต้นอันนี้อย่างละผลนะถ้าคิดเป็นต้นเนี่ยถ้าหมดต้นมาได้อย่างเงี้ย ต้นส้มบวกต้นแอปเปิลบวกต้นทุเรียน3ต้นนี้พลาดไป ตืดตืดตืด 20,000ได้ไหมอ่ะ พลาดไป 20,000จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ทุกคนบอกได้เลยระบบนี้มันเป็นการงอกต้นใหม่อัตโนมัติมันเป็นการซื้อซ้ำอัตโนมัติ ครูเจี๊ยบขอทวนแป๊บนึงนะผลไม้ทุกต้นที่เราปลูกเนี่ยผลไม้ทุกต้นที่เราปลูกเนี่ย ทำตามกติกานะ1 2และ1 2ทำตามกติกาเหมือนกันหมดเนี่ยผลไม้มันจะหมดต้นค่ะแบบนี้ค่ะและเมื่อมันหมดต้น6หวีแบบนี้นะคะระบบจะขึ้นต้นใหม่ให้กับเราอัตโนมัติแบบนี้ แล้วระบบเนี่ยก็เกิดการซื้อซ้ำให้กับทุกคน1กับ2ที่ซื้อมานะคะทุกคนทำตามกติกาเนี่ย ของเขาก็หมดนะคะหมดต้นเหมือนกันกับเราหมดต้นเหมือนกันกับเราแน่นอนใช่แป้ง1กับ2จะตามมาซื้อที่ต้นเรา คนที่เคยตามซื้อกัน1กับ2อ่ะ A B C D เนี่ย A B C D ก็ต้องตามมาค่ะ ที่ต้นใหม่ของเราต้น1ต้น2ต้น3ต้น4ส่งต่องอกใหม่ไปเรื่อยๆทุกผลไม้อยู่ใน กระบวนการเดียวกันทุกผลไม้อยู่ในกติกาเดียวกันหมดเลยเกิดระบบการซื้อซ้ำแบบอัตโนมัติค่ะ กราบนะคะท่านประธานดร.ยศวัฒน์กราบที่ผลิต AI ทำเงินให้เราแบบนี้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปตื้อไปง้อไปขอไปขายหมดยัง